สวัสดีครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ มาพบพ้อกับพี่จ่าคือเก่านะครับ เช้านี้มาอยู่กับพ่อจ่อยครับอยู่กับพ่อจ่อยพ่อจ่อยมีงัวฝากพี่น้อง4โคม นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้ง4โคมครับ ราคาเบาๆพี่น้องมือนี้ครับ4โคมถ้าเบิ่งไปนำกันนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้อง20,000ปลาย นะครับ 30,000 40,000ครับ4โคมพี่น้อง ราคาน่าเลี้ยงทุกโคมครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้ง4นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันรายละเอียดแต่ละโคมกับพ่อจ่อยนะครับ มือนี้กะแดดออกน้อยนึงพี่น้องมาเช้านี่ครึ้มอีกแล้ว พายุกะสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักจังไดล่ะ ทางไทยอำนาจนะครับฝนฟ้าดีแห้งพี่น้องเอ้ยบางท่านกำลังหว่านข้าว นะครับจังหน่อยพี่จากะสิไถปั่นหว่านข้าวคือกันนะครับ เอางัวตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับสดใสเด้องัวโคมนี่ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับโคมนี่เปิดในราคา 43,000 ครับพ่อจ่อยเปิดไว้ 43,000 ต่อรองได้ นะครับเป็นงัวลูก2นี่ร่วมตัวนี้พี่น้องไว้2เดือนกว่าลูกเพิ่นลูกตัวแม่ แม่เพิ่นถ่ายสูง126ครับ126บวกลบเคยเป็นลูกละ2โตพี่น้องนี่ร่วมตัวนี้ สถานะต่อพี่นานยังผสมนะครับลูกยังน้อยอยู่ นะครับแม่เพิ่นงัวไทยกลางพี่น้องอะลูกเพิ่นกับบรามันลูกผสมแล้วครับก็เจ้าสมบรามันมานี่ ลูกเพิ่นจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงพี่น้องครับดังเข้มเลยงาม ลูกไว้2เดือนกว่าๆนี่ครับแม่เพิ่นถ่ายสูง126บวกลบครับ
ต้องเดือนกว่าๆนี่ละ
43,000ครับละ5เปิดเด้อสดสดแห้ง
รถอยู่แล้ว
สดใสงัวมันบ่เฒ่าพี่น้องงัวลูก2เท่าสดแห้งเครื่องดำพร้อม เปิดราคาเบาๆพอจอยครับไอ้ เพจสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำนมสีครับบ่มีติ่งนมงาม นี่ครับโคมนี่นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ ขวัญจับหมองนางทับนะครับบางท่านว่าขวัญมันคือหยังก็คือจอมพี่น้องครับ จอมมันสิจับอาซีมันแน่พอจอยหมองนั่งทับนั่นเนาะไม่ยามพอนั่งขี่ควายขี่งัวประมาณนั้นเห็นบ่ มันจับตัวนั้นมันสิค้ำมันสิคูนมันสิเลี้ยงง่ายเขาเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าถ้ามันจับแถวเอวมันสิบ่คูน เนาะพอจอยว่าซั่นเนาะก็คือจอมมาละขวัญ แล้วแต่คนถือบางคนก็บ่ถือพี่น้องครับ
บ่เป็นหยัง
บางคนก็บ่ถือบ่เป็นหยัง ตรงหลังมันนะ อ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นบัดนี่ นี่ครับ
เอามาดูกัน
จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงพี่น้องเอาเบิ่งหน้าตาใกล้นี่ครับ ปลายหูสีดำครับกีบเล็บงาม อ่ะเบิ่งท้ายลูกเพิ่นเด้อนี่ลูกเพิ่นหนาครับเพศสีดำ พ่วงหางสีดำลูกสาวไว้2เดือนกว่าพี่น้อง นี่นะครับมือลึงก็มีนี่เป็นบรามันลูกผสมครับสังเกตจากหูพี่น้องหูยาวๆนี่หูคือหยังนี่ 43,000ครับต่อรองได้ แม่ขนเหียนเหียนลำโตยาวครับพี่น้องประกันตำหนิขาทุกขาถอนส่วงสุดส่วงจม ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่ครับโคมนี่43,000ครับราคาเปิดสามารถต่อรองราคาได้ นะครับเบิ่งไกลๆโลด กีบเล็บพี่น้องครับ
ธรรมดาอยู่งามอยู่
กีบเล็บธรรมดานะครับ
งามอยู่
นุ่มสีเต่างามนุ่มลูกสองกีบเล็บหลังครับปกติ สองตัวครับ43,000ต่อรองได้พี่น้อง ลูกตัวแม่แล้วนะครับท่านใดบ่มันซื้องัวทองแล้วบ่มันลูกตัวแม่ซื้อไปโลดตัวนี้หมันแท้ ได้ตัวแม่สมใจ
แต่ แม่ ลูกแม่
<laughs> นี่โหก็ยังนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นจับได้ใบใดก็พอจอยโคมแรก43,000นะครับ ลูกตัวแม่ครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกสองร่วมตัวนี้เลยชัดเจน เพราะว่าเขาเพิ่นได้ชัดแห้ง <laughs> นี่ครับหูแห้งพี่น้องเบิ่งฟังนี่ นี่ลูกสาว นี่ครับประกันค่าทกค่าถอนส่งสุดส่งจมทั้งแม่ทั้งลูก นะครับแม่มันถ่ายสูงหน่อย26บวกลบครับงัวลูกสอง งัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ โคมแรกของมือนี่นะครับราคาเบาๆนี่ครับเบิ่งส่วนไทย เบิ่งส่วนไทย บรรยากาศสะลึมสะลืออีกแล้ว แดดก็จะค่อยใส่พอจอยเลย
บ่แดดดอกพุ่นนี่ เบิดมือ
<laughs> พายุก็สิมาอีกบ่
พายุสิเข้ามา
เอา ท่านใดมองหางัวแม่ลูกครับลูกตัวแม่พี่น้องนี่ ลูกตัวแม่แพงแพงพี่น้องทุกมือนี่ เพราะว่ายังลูกตัวเถิกมันถือก <laughs> คนก็หาตัวลูกตัวแม่ครับงัวน้อหน่อยตัวแม่แพง นะครับ เพราะว่าอยากได้ลูกตัวแม่ว่าอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะแม่ลูกเพิ่นจังหน่อยใหญ่ขึ้นกับผสมแม่มันกับผสมสินะเอาแม่พันธุ์เขาสองขอกระจบพอ เพราะงัวเถิกมันถือกช่วงนี้ พ่อจอยก็เลยหาตัวลูกแม่ตัวแม่มาให้นะครับ นี่ครับโคมนี้โคมแหละ 43,000 มึงเห็นเบิ่งดูอีกรอบนึง ไปยุ่งฟังหุ่นลูก นี่ครับเบิ่งแล้วเทียมกันแล้วหูพี่น้องหูทั้งแม่ทั้งลูกหมดละ สดใสคือหยังนี่มึงเนี่ย มันสดครับมันบ่มีลายบ่มีแต้มบ่หยังเนาะ
สด
มันสดเห็นว่าสีมันสด บ่มีแต้มมีลายมีหยังบ่เฒ่าพี่น้องเห็นบ่งาม ขนเหียนๆพร้อม กินเก่งสุดยอดแม่เพิ่นน่ะเล่มเก่งแค่เล่มเก่งนะครับ โคมนี่43,000เนาะพ่อจอย ต่อรองได้ครับ
43,000
งัวลูก2ตัวนี้ละลูกไว้2 เดือนกว่า ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับอยู่บ้านสร้างก่อนพี่น้อง สำหรับโคมแรก นะครับต่อไปครับเบิ่งโคมที่2ครับราคาเบาลงอีกพี่น้องบัดนี้ ไปพ่อจอยไปกินยาบัดนี้ เบิ่งโคมที่2พี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่อีกแล้วพี่น้องงามลูกงามแม่งามโคมนี่โคมที่2ครับพ่อจอยเปิดไว้34,000นะครับพี่น้อง34,000ต่อรองไหนราคาเบาๆลูกงามเด้อโคมนี่ งัวลูกแรกบ่พ่อจอย
ลูกแรก
งัวลูกแรกพร้อมพี่น้องเคยมีลูกกันหนึ่งโตตัวนี้ละไว้2 เดือนแล้วบ่ได้ถึงบ่
ประมาณเดือนกว่าหา2 เดือนนี่ละ
ประมาณ 2 เดือนกว่าถึง2 เดือนแต่ลูกมันงาม34,000ครับพี่น้องครับแม่มันถ่ายสูง125นะพ่อจอยเนาะ
125
งัวลูกแรกงัวไทยกลาง งามลูกงามงามพี่น้องบรามันลูกผสมลูกเพิ่นเห็นบ่ หน้าเป็นตะหักคือหยังนี่หูไปทางบรามันจมูกสีดำพี่น้องหน้างามลูกสาว ไปเดือนกว่า2 เดือนนี่ละนี่งาม งัวไทยให้ลูกสุดยอดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ พระเจ้าสมโตมา 34,000 ครับโคมที่2ครับแม่บรรทายสูง125บวกลบครับเคยไปดูกันหนึ่งโตตัวนี้เลยงัวลูกแรก สีแดงงาม แดงงามทั้งแม่ทั้งลูกสดอีกแล้วพ่อจ่อย
สด
สดอีก
เป็นงัวลูกแรก
<laughs> สดคือมันจะสีมันงามมันไม่มีแต้มพี่น้องมันว่าไล่งามนี่เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกโลดนี่ เพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับลูกเพิ่นด้วยกันนี่ลูกเพิ่น 34,000 ครับต่อรองได้พี่น้องครับโคมที่2ราคาเล่าใจอีกแล้วในลูกตัวแม่ไปสมใจ บ่ต้องไปรุ่นว่าลูกตัวเทิกตัวนั้นละได้ตัวแม่ไปแล้วนี่พี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหางัวสาวหน่อยเห็นบ่เอาไปเลี้ยงเอา เป็นตะหักเป็นตะแพงคืออย่างนี้ลูกสาวเพิ่น งาม ทางบรามันลูกผสมอ่ะเบิ่งหน้าแม่มันดูว่าลูกแรกบ่พอใจ
ลูกแรก
ลูกแรกอีดีพี่น้องครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แบง นะครับงัวลูกแรกหน้าขาติดโบดมา งามลูกเพิ่นงามงามพี่น้องอ่ะ หูพร้อม มันก็หูนะพ่อจอย
โอ้
ตาหน้าหวานลูกสาว
จับไปได้
ให้ ลูกสุดยอด 34,000 ครับโคมที่2พี่น้องครับประกันตำนี้ค่าถูกค่าถอนส่งสุดตรงจม คือเก่า นะครับผู้ใดมองหาราคาเบาๆพี่น้องราคาหลักสามอยากได้2ตัว ลูกตัวแม่ไปนำพร้อมบ่ผิดหวังนี่ลูกงาม นะครับลูกงามแม่งามมันเทียบกันไปตัวมันเทียมกันไป นะครับ ถ่ายสูง125บวกลบเนาะ
125
ตรงหางเพิ่นเป็นเพิ่นเอียงก่อนก็เหรอ
ถุงเงินทองคำมันนิดนึงดอกนิดดอก
อ๋อถุงเงิน จังให้เบิ่งจะเบิ่งอีกทีนึง
น้อยๆ
นี่ครับ ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเดือกัดเนาะ บ่น่าเป็น lumpy skin ดอก
สองสามตุ่ม
บ่แม่น lumpy skin แถวนี้บ่มีครับ lumpy skin
สองสามตุ่ม
น่าจะเป็นเดียกเป็นยังกัดเพิ่นไปนะครับ นี่ เนาะ แถวนี้บ่มี lumpy skin พี่น้องยังมันปีเพิ่มครับยังมันเป็นเพิ่ม นมลูกแรกครับนมสีเต่าบ่มีติ่ง กีบเล็บงามสดใสครับงัวลูกแรก หูแต่ละ งัวพลใหญ่
เดียให้เพิ่นเดียกัดเพิ่นรู้หลาย
<laughs> เบิ่งขี้พล เบิ่งขี้พลเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันงัวพันออกลูกแล้วเนี่ย งัวมันกินเก่ง เลี้ยงง่ายๆพี่น้องนี่เห็นบ่บ่ต้องเอาไปเพี้ยนยาก
เดียกัดตุ่ม
เดียกกัดเนาะ
เดียกัด
ตรงหางเพิ่นมีถุงเงินนุ่งนี่ถุงเงินถุงคำเพิ่นเห็นบ่
น้อยๆจาก
ในหนึ่ง
โคนหางมาเกือบหนึ่ง
จากโคนไปมันคืบหนึ่งเห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่
เป็นเงินทองคำมือเฒ่าคนว่า
เป็นถุงเงินถุงคำตามผู้เฒ่าเขาว่าล่ะ โคมที่2ครับว่าแม่ลูกตัวแม่ ราคาเบาๆ 34,000 ครับราคาเปิดราคาห้อง ต่อรองได้นะครับ งัวแม่ลูกตัวแม่ งัวลูกแรกเลย
ลูกแรก
ลูกแรกเลยพี่น้องสดนั่น
ไปเป็น
ลูกงามเด้นี่สดใสเด้พี่น้อง ลูกแข้งขาใหญ่อยู่เด้มึงนี่ล่ะมึงโครงสร้าง อีกจักหน่อยปีกว่าถ่วมหัวแม่แน่นอน โครงสร้างลูกเพิ่นใหญ่อยู่
โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่อยู่
เป็นบรามันลูกผสมนะครับ ลูกสาว โคมที่2พี่น้องครับ 34,000 ครับต่อรองได้ มักตะลูกเพิ่นนี่แหละ ท่านใดสนใจก็ส่งมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับอยู่บ้านสหกรณ์ ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ถ้าแดดยามได้ก็บอกพี่น้องเอ้ยครึ้มสลึมสลือ แต่มันโผดมันเหลือฝนนี่ก็ได้ <laughs> เอายามเฮ็ดเวียกโอ้ยแดดเนาะ
แดดแล้วนั่ง
ฮ้อนเปรี้ยงๆ โคมที่2ครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ 34,000 ครับราคาห้อง ต่อไปครับเบิ่งโคมที่3พ่อจ้อยบัดนี้ โคมที่3แดดออกมาแล้ว เบิ่งงัวโคมที่3พี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ โคมนี่ 33,000 ครับ 33,000 ต่อรองได้ เป็นงัวลูกแหลกเด้อพี่น้องเนาะงัวลูกแหลกพ่อจ้อย
ลูกแรก
งัวลูกแหลกครับ ถ่ายสูง125บวกลบครับแม่เพิ่นถ่ายสูง125บวกลบเคยลูกหนึ่งตัวรวมสุดครับลูกงามโคมนี่ ลูกตัวแม่สีแดงงามงามลำโตยาวอลัด
ไว้2 เดือนนี่ละ
ใบ2 เดือนนะครับงัวลูกแหลก นะครับ 33,000 ครับต่อรองได้ครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องโคมที่3ของมือนี้ครับประกันตำนี้ขาทุกขาท้อนส่งสุดส่งจมทั้งแม่ทั้งลูก นะครับงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับทั้งแม่ทั้งลูกเด้อลูกงามพวกนี้ นี่ครับลูกเพิ่นสีแดง แดงงามหนา ลูกตัวแม่งัวลูกแหลกพร้อม 33,000 ต่อรองได้เรียกมือให้ยังนะพ่อจอยหิว <laughs> นี่ครับ ประกันค่าทุกค่าท้อนส่งสุดส่งจมคือเก่า นะครับ งัวแม่ลูกลูก ตัวแม่นะครับ โคมที่3พี่น้องครับ 33,000 ราคาเบาๆโคมนี่คือลูกเพิ่นงาม
ลูกงาม
ลูกลำโตยาวอันละพี่น้องพูน ยาวแห้งหนาพร้อม สีแดงงามพร้อมลูกสาวนะครับ งัวลูกแรกพร้อมพี่น้องอะ ลูกงามโคมนี่นะครับ แม่บรรทายสูง125บวกลบ ประกันตำนี้คือเก่านะครับขาถกขาถอนคือเก่า จมูกสีดำครับแม่เพิ่นบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ ขึ้นสลึมสลือพี่น้องฝนก็บ่ตกไอ้ฝนบ่ตกแดดก็บ่ออก <laughs> เบิ่งน้ำกันอาจสิบ่ใสปานใดนะครับ โคมที่3นะครับพ่อจอยเพิ่นเปิดไว้ 33,000 นะครับ แม่เพิ่นถ่ายสูง125บวกลบเนาะตอนนี้ก็ยาน้ำมันผสมแล้วครับลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ ลูกไป2 เดือน
เดี๋ยวเขา2 เดือนนี่ละลูก
ลูกเพิ่นงามพี่น้องนี่ครับลูกเพิ่น สีแดงงามกว่าแม่ให้ลูกงามหอมหลังกว้างๆเลย นี่ครับลำโตยาวหลัดพูดหน้าตา <laughs> อ่ะ ท่านใดสนใจก็ส่งมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับโคมนี้โคมที่3นะพี่น้องครับ 33,000ครับราคาห้องพูน เพศสีดำทั้งแม่ทั้งลูกหูพ่วงหางสีดำทั้งแม่ทั้งลูก นมซีครับแม่เพิ่นบ่มีติง
เต่าอยู่
นี่ครับพี่น้องครับ โคมที่3ของมือนี่ ราคาเบาๆก็พอจอย เปิดไปนะครับ 33,000ต่อรองได้ น่าสนใจแห้งพี่น้องเอ้ย งัวไทยครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่พร้อม ท่านใดงบหน่อยๆพี่น้องครับอยากได้ลูกงามๆไปนี่เลย ครับ 33,000ลูกตัวแม่ครับลูกแรกพร้อม ลูกเพิ่นงามครับลำตัวยาวอันลาดเลยต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่4เนาะพ่อจ้อยเนาะบัดเนาะ
โคมที่สี่
โคมที่4ครับบัดนี้ครับ
ข้าว่าเบาอยู่หรอก
ราคาเบาๆบัดนี้ เบิ่งโคมสุดท้ายพี่น้องครับโคมสุดท้ายเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่อีกแล้ว โคมนี้ราคาเบาๆเนาะพ่อจ้อย
เบาเบาแห้ง
27,000ครับพี่น้องราคาเปิด 27,000 ต่อรองได้เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกงาม ลูกไว้2 เดือนกว่าๆถ่ายเป็นหมูพี่น้องหุ่นกลมอำลำเลย
2 เดือนเศษๆนี่ละ
นี่เห็นว่าลูกสาวเห็นว่าครับงามงามพี่น้องเอ้ย น้ำนมมันดีเนาะ
อารมณ์มันดี
น้ำตาลหลังกว้างเลย
อารมณ์ดีแห้ง
27,000ครับราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเอ้ยต่อรองได้ครับได้ไป2ตัวเอา งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูก4 เคยไปลูกกับ 4ตัวประมาณ4ตัวตัวนี้แหละครับพี่น้อง
ประมาณลูกสี่นี่
ลูกเพิ่นงามลูกตัวแม่พร้อมนี่ หอมหลังกว้างครับ เบิ้งน้ำกันอยากให้เบิ้งหลังนี่เห็นบ่พี่น้อง เนื้อหนังดีเลย งัวลูก4ครับงัวไทยแม่มันสูง100เท่าไหร่พ่อจ้อย
115
115 เซนครับ1 เมตร 15 เซน
115 เออ
งัวไทยเฮานี่ละบอกง่ายๆราคาเบาๆเด้อพี่น้อง 27,000ต่อรองได้เอา
เบาเบาลูกแม่ลูกงามอยู่ดอก
ลูกงามอยู่ดอก นี่ครับ เพิ่งแม่เพิ่นงัวไทยกินหญ้าสุดยอด
เดี๋ยว
เบิ้งฟังนี่ก่อนล่ะเอ้ยจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงครับพี่น้องเขาไอ้ซ้ำนี่เนาะบ่ยาวกว่านี้ละ
เออเงานี่ละข้านี่ละ
งัวไทยพี่น้องเอา
ซับเขามือนี่ละ
กีบเล็บนะครับปกติดีงัวไทย โพนใหญ่งัวตัวนี้ครับนมสีบ่มีติง นี่น้ำนมเพิ่นดีเติบลูกงามงาม นะครับประกันค่าทกค่าท้อนส่งสุดส่งจมคือเก่าแม่โคมนี่ ราคาเบาๆลูกมันงามลูกล่ำโตยาวอันลัดนะพี่น้อง เบิ่ง
นี่ก็อย่าไปกินหยังไอ้คน
อยากกินหญ้าปะ
เออไป
เพศเพิ่นแม่เพิ่นแดงผ้าดำครับลูกกับแดงผ้าดำเพื่อกัน นะครับพ่วงหางสีดำทั้งแม่ทั้งลูก นี่ลูกเพิ่นงามงามพี่น้อง โอ้เงาหางใหญ่ หู โคมสุดท้ายพี่น้องครับ 27,000 ครับราคาเปิดราคาห้องเด้อต่อรองได้เป็นว่าแม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้อง4โคมนะครับว่าแม่ลูกลูกตัวแม่ทั้ง4โคมเลยสนใจตัวใดก็ส่งมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยู่บ้านสหกรณ์ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ โคมสุดท้ายพี่น้องน่าสนใจครับลูกมันงามงาม ลูกสาวงามแห้ง ลำตัวยาวอันหลัดหนาพร้อม นะครับ ราคาเบาๆสำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม